สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่บริเวณรอบนอกของญี่ปุ่นนะคะ จะคือเขตแบบบ้านนอกบ้านนอกนะคะ ก็ บริเวณนี้ก็จะมีสวนสาลี่นะคะ เพื่อนๆที่คราวก่อนก็เคยพาเพื่อนๆมาชมครั้งหนึ่งแล้วเนาะ วันนี้ก็จะพามาชมอีกทีหนึ่งค่ะ ว่าตอนนี้ลูกเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงตรงหน้าสวนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ เรามาดูกันนะคะว่า มีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะ เห็นสีขาวๆพืชเต็มไปหมดนี่นะคะ ก็คือ กระดาษที่เขามาห่อนะคะ ก็เป็นกระดาษที่เคลือบด้วยถุงพลาสติกนะคะ ก็คือมีความเหนียวนะคะ เพื่อว่า ห่อไว้เพื่อให้ลูกเขาสวย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อไม่ให้แมลงมาเจาะกินค่ะ นี่นะคะ ถุง มัวๆอย่างนี้นะคะ ตอนนี้ลูกเขาโตมากแล้วค่ะ ก็ใกล้จะเก็บนะคะ เพราะว่าเขาจะสุกแล้วนะคะ เดือน สิงหาคมเดือนหน้านี้นะคะ ก็เริ่มจะเก็บ เกี่ยวเก็บกินได้แล้วนะคะ วันนี้ก็ก่อนที่จะเก็บเกี่ยวในวันนั้นนะคะ ก็พาเพื่อนๆมาชม ในสวนนี้ก่อนเนาะ หากเพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะคะว่าในลำต้นของเขานี่นะคะ รอบๆต้นนะคะเขาจะมี ลวดนะคะ ลวดที่เขาคลึงต้นไว้นะคะ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นนะคะมีพายุไต้ฝุ่นนะคะ จะมีทุกปีนะคะ เขาเลยต้องเอา ตั้งลวดนะคะ เพื่อยึดต้นให้ไม่ให้เขาโค่นล้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็นี่ค่ะ ลูกเขานะคะ เพื่อนๆมาดูใกล้ๆนะคะ ก็เรียงกันนะคะ ในสวนนี้นะคะที่เขาจะมี ผลสาลี่นะคะเขาจะมีอยู่ที่ปลูกตรงนี้นะคะ มี2สายพันธุ์นะคะ สายพันธุ์ที่ปลูกนี่ก็จะมีชื่อโก้สุยนะคะ แล้วก็โฮสุยค่ะเพื่อนๆ ลักษณะของสายพันธุ์ที่ชื่อโก้สุยนะคะเขาจะมีรสหวานแล้วก็ฉ่ำด้วยน้ำนะคะ แล้วก็สายพันธุ์ที่ชื่อโฮสุยนะคะเขาจะหวานกว่าโก้สุยนะคะ แล้วก็จะมีรสเปรี้ยวนิดๆนะคะ ใครชอบแบบไหนก็สามารถเลือกกินได้ตามชอบใจเลยค่ะ
และที่สังเกตอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือพันธุ์โก้สุยนะคะ เขาจะมีสีเหลืองออกจางๆนะคะสำหรับพันธุ์โฮสุยนะคะ เขาจะมีสีเหลืองเข้มออกทางน้ำตาลนะคะ ก็เป็นที่สังเกตได้ค่ะ
ในช่วงหน้าร้อนของทุกปีนะคะ ก็เราสามารถจะกินผลไม้ชนิดนี้ได้นะคะ ค่ะ อันนี้ผลที่เขาไม่ได้ห่อนะคะ ก็ มีมาให้ได้เห็นผลข้างในด้วยเนาะ เนี่ยค่ะ สีออกน้ำตาลน้ำตาลนะคะ สาลี่นี่นะคะ เขาจะมีรสหวานฉ่ำนะคะ ข้างในจะมีน้ำนะคะ คล้ายๆแตงโมนะคะ ความฉ่ำของเขานี่นะคะ แล้วก็เหมาะมากนะคะสำหรับหน้าร้อนนะคะของที่นี่นะคะ เอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ แช่ให้เย็นๆแล้วก็เอามากินในช่วงหน้าร้อนนี่นะคะ จะอร่อยหวานมากเลยค่ะ ก็ไม่รู้ว่าที่ซูเปอร์มาร์เก็ตบ้านเรานี่เขาจะมีขายหรือเปล่าเนาะก็ยังไม่เคยเห็นนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆที่อยากมา กิน สดๆนะคะ ก็มาได้ในช่วงหน้าร้อนนะคะ ก็คือ เดือนสิงหาคมนะคะ ได้กินแน่นอนค่ะ เนื่องจากผลสาลี่นะคะเขามีรสหวานนะคะทำให้เป็นที่ แมลงนะคะเขาชอบมากินนะคะ รวมทั้งก็จะมีสัตว์ด้วยนะคะ ในที่นี้นี่กว่าเราจะได้กินผลนี่ก็ต้อง ดูแลเป็นอย่างดีนะคะ ที่นี้ก็มุงตาข่ายนะคะ กันนกกันกานะคะ กันสัตว์มากินค่ะ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ ที่เราจะดูแลให้ได้ผล ที่ดีนะคะ โอเคค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆดูไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมและก็ให้กำลังใจค่ะ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นหรือว่ามีคำถามอะไรก็เชิญคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ